วันนี้มาดูเลเซอร์ตัวใหม่กันนะคะ เป็นไดโอดเลเซอร์ค่ะกำจัดขนค่ะ ตัวไดโอดเลเซอร์นะคะ ตัวนี้จะมีสาม wavelength เลย ก็คือสามารถทำได้ทั้งขนอ่อนๆ บนใบหน้า หรือว่าเป็นขนรักแร้นะคะ แล้วก็ขนเส้นใหญ่เลย โดยเฉพาะบิกินี่เนี่ยสามารถกำจัดได้ราบคาบเลยค่ะ ข้อดีของไดโอดเลเซอร์นะคะ ก็คือตัวนี้หัวค่อนข้างใหญ่เนาะใช้เวลาทำไม่นานค่ะ แล้วก็ตัวนี้หัวเป็น cooling ตัวนี้เป็นความเย็นหมดเลยนะ จับไปนี่คือเย็นมาก เพราะฉะนั้นเวลาทำไม่เจ็บเลยค่ะ
ใช่ ตัวนี้ไม่เจ็บเลยนะ รู้สึกแค่เย็นๆ
หมอเป็นคนทำเองค่ะ ทุกเคสเลย ทุกครั้งเนี่ยต้องมีการตั้งค่าพลังงาน แล้วก็ประเมินผิวก่อนเพื่อป้องกันผลแทรกซ้อนที่เกิดจากการทำเลเซอร์นะคะ